ในระยะสั้นกว่าสามเดือนเนี่ย กำไรยังไม่มีผลต่อแนวโน้มราคาหุ้น เพราะว่างบการเงินมันยังไม่ออกแล้วมันทุกอย่างมันปรับไม่ทันถ้าท่านท่านไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยท่านคงจะเห็นภาพว่า ท่านเคยมานั่งดูกำไรรายวันไหมฮะ หรือว่าแบบนั่งดูว่าแบบต้นทุนท่านเปลี่ยนรายวันมานั่งไล่คงเป็นไปไม่ได้ผมคิดว่าบริษัทที่ดูงบดูสรุปการบริหารเดือนละครั้งนี่ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่เป็นรายสั้นก็สั้นกว่าสามเดือนเนี่ย กำไรยังไม่มีผลแต่ที่ผมผมผมพูดประโยคนี้ขึ้นมาเพราะอะไร ท่านดูดิฮะ ปีนี้เนี่ยกลุ่มพลังงานโต หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ มันถึงไม่ขึ้น นะฮะกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ย ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีใครมี ไอ วี แอล ไหมฮะ ก็เป็น ไอ วี แอล เนี่ยก็ถึงลงอย่างนั้น เพราะกำไรมันไม่ดีนั่นคือนั่นคือว่า ความจำเป็นของการดูแนวโน้มกำไร นะครับผมก็จะพูดอย่างนี้ตลอดว่าท่านดูปีนี้ Advance ขึ้นมาดีขนาดไหนใช่ไหมครับขณะมันลงไปช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย มันยังดีเลยอ่ะ ก็เพราะว่ากำไรกลุ่ม telecom ปีนี้เนี่ยมันโต สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมกลุ่มธนาคารดีทำไมกลุ่มรถยนต์ถึงขึ้นเยอะถึงแม้ว่าหลังๆจะจะแย่ลงนะครับ ทำไม ปูนใหญ่เนี่ยถึงไม่ค่อยขึ้นนะฮะลงมาแค่ เพิ่งจะเริ่มขึ้นในช่วงนี้เพราะว่าคนมองปีหน้านะครับไอ้ปูนใหญ่เนี่ยปีนี้กำไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้ง sector ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าเนี่ยมองว่าจะโต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมหุ้นพวก Home Pro ซี พี All มันไม่เห็นลงมาให้เราซื้อสักที เพราะกำไรมันดีทุกปีเลย นะครับท่านเห็นไหมครับว่าปีนี้โต ยี่สิบแปด ปีหน้าโต ยี่สิบสาม นั่นหมายความว่าถ้าตัวเลขเราถูกเนี่ยกลุ่ม commerce เนี่ยไม่ต้องขาย ก็ถือไว้ นะครับ Home Pro ซี พี All Big C Global มีท่านไหนมี Global ไหมฮะ
เอ๊ะขอถาม สองศูนย์หนึ่งสอง F ข้างหน้า แล้วก็มีสองศูนย์หนึ่งสาม
ครับ
สองศูนย์หนึ่งสอง F ข้างหลังนี่หมายความว่าไง F แถวนี้กับแถว
เอ่อคือตัวนี้เนี่ยครับคำว่า F เนี่ยแปลว่า forecast คือมันไม่ได้เกิดขึ้นยังไม่เกิดขึ้นเราประมาณการว่ามันจะเป็นเท่านี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่จบปี สองพันสิบสอง ส่วนตรงนี้เนี่ยขออนุญาตคอลัมน์สองอันแรกเนี่ยเป็นเนื้อกำไรเป็น เป็นล้านบาทนะครับเหมือนกับว่าเอาผมยกตัวอย่าง กลุ่ม กลุ่มแบงก์แล้วกันกลุ่มธนาคารเนี่ยปีนี้น่าจะมีกำไรประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้าน บาทนะครับปีหน้าจะเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนหกพัน ล้านพอเห็นภาพใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า growth หรือเราเรียกว่าเปอร์เซ็นต์การเติบโตก็คือว่าก็แค่เอากดเครื่องคิดเลขครับว่า ไอเนี่ยขึ้นมาเป็นไอเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ พอเห็นภาพไหมครับก็จะเป็นประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตารางนี้เนี่ยผมทำให้ท่านดูเพราะว่าอะไรเพราะว่า ปีหน้าเนี่ย จะมีหุ้นอยู่ สองกลุ่มด้วยกันที่ท่านควรจะให้ความสนใจ นะครับเนื่องจากเป็นหุ้นที่กำไรเนี่ยตีกลับจากไม่ดีเนี่ยเป็นดีนะครับ ก็คือตัวของกลุ่มพลังงานแล้วก็ตัวของกลุ่มเคมี นะครับเนื่องจากกลุ่มพลังงานเนี่ยปีนี้เนี่ยมันโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ปีหน้าเนี่ยเราคาดว่ามันจะโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กลุ่มเคมีเนี่ยซึ่งปีนี้มันลบ แล้วปีหน้าเนี่ย มันจะบวกสิบ นะครับ ในเดือนนี้เนี่ยตอนจัดงานสัมมนาเดือนวันที่หนึ่งธันวาเนี่ย ผมเอาหุ้นไปเชียร์เนี่ยหกตัว มีอยู่สองตัวที่ผมเอาไปด้วยเนี่ยคือ พี ที ที จี ซี แล้วก็ตัวบางจาก นะครับซึ่งตอนนี้มันขึ้นมาระดับหนึ่งละเดี๋ยวเราไปคุยกันในในในเรื่อง top pick ว่ายังไงนะครับแต่ว่าถ้าท่านดูภาพยาวนิดนึงซึ่งตรงนี้นะไม่ต้องกังวลว่าผมจะหายไปไหนนะฮะเว้นแต่ว่าเขาจะไล่ผมออกก็คือว่าถ้ามันมาคุยทุกเดือนเนี่ยมันดีอย่างนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเดือนหน้าเนี่ย ภาพมันไม่ใช่แล้วอะสมมตินะฮะเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วพลังงานที่จะโตสิบสองเนี่ยมันไม่เหลือหกสิบสองมันเหลือห้าอย่างเงี้ยนะฮะหรือมันไม่โตเลยเนี่ยผมก็ต้องรีบแจ้งท่าน ว่าเฮ้ยกำไรมันจะไม่ดีแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดตอนนี้มันขึ้นมาแล้วเราไปไล่ซื้ออีกนี่แล้วเกิดเหตุ
ก็ก็เนี่ยแหละครับก็มันก็คือความ
มัน ติดดอย
มันก็คือความยากไงเพราะผมถึงผมเรียนว่า ไอ้ตารางเนี้ยมันก็ไม่ใช่ท่านเห็นคนเดียว มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรถูกไหมครับทุกโบรกเกอร์ทุกกองทุนเขาก็มีการคาดการณ์กำไรเพราะฉะนั้นประเด็นมันอยู่ที่ว่า เราต้องคอยจับว่าราคาหุ้นตรงนี้เนี่ย มันสะท้อนไอ้กำไรที่เราหวังหรือยัง พอเห็นภาพไหมฮะ ยกตัวอย่างนะครับปูนใหญ่ ปูนใหญ่ขึ้นเยอะไหมครับช่วงที่ผ่านมา
ได้สี่ร้อยกว่า
คำถามก็คือว่า เอ๊ะแล้วปูนใหญ่เนี่ย ที่เนี่ยท่านอาจจะบอกว่าไอ้ที่ไอ้ไอ้นายรักพงษ์เนี่ยบอกว่าลบสองเนี่ยแล้วปีหน้าบวกยี่สิบสามเนี่ย ตกลงมันปูนใหญ่ที่มันมันมัน มันรับรู้ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นี้ไปหรือยัง คำตอบของผมก็คือว่าถ้าเป็นปูนใหญ่เนี่ยคือรับรู้แล้ว
ใช่
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นบางตัวเนี่ยยังรับรู้ไม่หมด อย่างยกตัวอย่างเคมีเนี่ย ลบยี่สิบขึ้นมาบวกสิบเนี่ย พี ที ที จี ซี รับรู้หมดหรือยัง ที่เรามองเนี่ยเรามองว่ายังเรามองว่าตัวนี้เนี่ยยังน่าซื้ออยู่ พี ที จี ซี นะครับปตท.สผ.ยังรับรู้ไม่หมด แต่เดี๋ยวผมถ้าผมมีเวลาผมจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมปตท.สผ.เนี่ยถึงยังไม่น่าสนใจเท่ากับปตท. จี ซี ในระยะนี้ นะครับซึ่งถ้าท่านดูราคาหุ้นท่านก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบนั้น นะครับเอ่อผมอยากจะไฮไลท์ผมอยากจะเน้นให้ท่านดูว่าปีหน้าเนี่ยให้ท่านเลือกหุ้นเนี่ยกลุ่มที่กำไรเนี่ยมันจะดีกว่าปีนี้ นะครับยกตัวอย่างกลุ่มที่สามารถที่จะเล่นได้เนี่ยอย่างตัวของกลุ่ม commerce ที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยไม่น่าเล่น นะครับปีนี้เนี่ยกำไรโตมากไปแล้วราคาหุ้นรับรู้ไปแล้วเนี่ยโตสี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับปีหน้าเนี่ย โตเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้กลุ่มนี้ไม่น่าเล่นมาก กลุ่มธนาคารพอเล่นได้แต่ก็ไม่ได้ดีมากเพราะกำไรชะลอตัวเห็นไหมครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมชะลอตัวธนาคารทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่ แต่ว่าปีนี้มันดีเวอร์ ปีนี้คนไปกู้แบงก์หลักๆซื้ออะไรครับ
ซื้อบ้านกับซื้อรถ
ทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะบ้านผมพูดจริงๆว่าบ้านเนี่ย ไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะว่าบ้านที่รัฐบาลให้สิทธิพิเศษเนี่ย คือจะพูดพูดแล้วก็พูดยาก มันมีจริงๆไหมฮะบ้านราคาต่ำกว่าล้านเนี่ย คือต้องไกลมาก
คอนโดยังไม่มีเลย ของตั้งอะไรที่อา
คือคือหมายถึงว่าตอบแล้วคือมันมีแหละฮะแต่ว่ามัน ท่านจะอยู่หรือเปล่า อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะ คือเราต้องติดขนาดนี้เนี่ย มันไหวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสินเชื่อส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่รถยนต์ นั่นคือเหตุผลที่ว่าปีปีนี้จริงๆแล้วเนี่ยหุ้นที่เราเชียร์ในกลุ่มแบงก์เนี่ยคือทิสโก้ นะครับซึ่งตอนนี้ก็
ขึ้นมาเยอะแล้วนะ
นั่นนะผมกำลังจะบอกว่าไม่เอาแล้วนะฮะ
อ่า
เกินห้าสิบบาทเนี่ยก็คือนี่คือศิลปะของการการการดูว่าแล้วมันรับรู้หรือยังผมบอกให้เลยว่า ในฝ่ายวิเคราะห์กันเองเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดในการวิเคราะห์หุ้นแล้วก็เขียนบทวิเคราะห์ให้กับท่านเนี่ยก็คือว่าคำถามนี้แหละมันรับรู้หรือยัง
ใช่แล้วเขาก็ไม่ค่อยบอกกัน
นะฮะ มันไม่มีใครบอกได้ฮะเพราะว่าคำว่ารับรู้เนี่ยมันเป็นนามธรรม
นั่นน่ะสิ และรายย่อยบางทีก็ไม่รู้อ่ะ
นะฮะ ถ้าลองนึกดูว่าคำว่าความรับรู้เนี่ยในชีวิตของคนเราทุกอย่างเนี่ย มันคือเรื่องของนามธรรมถูกไหมครับที่ฝรั่งเขาเรียกว่า abstract ก็คือ perception เนี่ยการมุมมองของแต่ละคนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันพอแล้ว เกิดมันมีรายใหญ่อีกเจ้าหนึ่งซึ่งมันมองว่ามันมันไม่พอ มันก็ไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือ มันก็คือศิลปะแล้วก็ บางคนก็เรียกว่าเสน่ห์ของตลาดหุ้นบางคนก็ไม่อยากยุ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับโอเคมาคุยกันต่อของเราเนี่ยผมไล่มาทีละกลุ่มนะครับ กลุ่มพลังงานเนี่ยน่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะมาลงในดีเทลกัน
โทษนะคะ
ครับ
คร่าวๆคือทำไมปีนี้มันโต หนึ่งจุดหก แล้วทำไมถึงคิดว่าปีหน้าถึงจะเด้งไปถึงสิบ ทำไม
จริงๆแล้วเนี่ย ปีนี้เนี่ยที่มันโตน้อยมากเนี่ยเป็นเพราะว่ากลางปีเนี่ย ราคาน้ำมันกับราคาปิโตรเคมีทั่วโลกเนี่ยมันถล่มลงมา เพราะว่าปัญหายุโรปเนี่ยมันมีปัญหาหนัก นะครับถ้าจำกันได้ก็คือขออนุญาตย้อนกลับไปกลับไปตอบแล้วกันเพราะว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นด้วย หุ้นพลังงานเนี่ยโดนหนักๆก็คือช่วงนี้ฮะ ช่วงที่หุ้นลงมาจาก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลงมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย ตรงนี้เนี่ยหุ้นมันลงเพราะว่า ปัญหาในยุโรปมันหนักขึ้นถ้าจำได้ก็คือเรื่องของสเปนกับกรีซนะครับซึ่งบอกว่ากรีซจะเจ๊งไม่เจ๊งซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยผมก็ทั้งทั้งปลอบทั้งขู่ทั้งเอาใจทั้งอะไรบอกว่ามันไม่เจ๊ง นะฮะก็คือสุดท้ายเนี่ยมันก็กลับมาซึ่งในก้อนของการลงตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้ลงแค่หุ้นนะครับ ลงทุกอย่างเลย น้ำมันก็ลง ราคาปิโตรเคมีก็ลงอะไรก็ลง แล้วกลุ่มปตทกรุ๊ปเนี่ยมันไม่ดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดเวลาที่ราคาสินค้าเขาลงมากๆเนี่ยเขาต้องบันทึก stock loss ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า inventory loss นะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำให้กำไรของกลุ่มนี้เนี่ยมันหายไปเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านนี้ถามเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ดี การที่เรามองปีหน้าโต สิบสอง เนี่ย เพราะเรามีมุมมองว่าพวกยุโรปอเมริกาเนี่ยมันจะดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้น